กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้นะคะเรามาอยู่ในช่องซีสกายค่ะ นี่สารภาพเลยว่าอัดเทปที่10แล้วนะ โอเค เจ๊อยากให้ทุกคนไปกดติดตามไปดูเรื่องเด็กนักสุดเก่งกับหนุ่มสุดฮอตที่เจ๊ทำนั่นเอง จะอัพทุกวันพุธนั่นเอง สัปดาห์ละ2ตอน แล้วแต่ความสะดวก จับวันพุธ2วันเป็นอัพวันพุธ2คลิป แล้วก็บลาบลาบลาไปเรื่อยๆนะ โอเค นี่เลยนะ ทุกคนมากดกันด้วยนะ ทุกคนมาดูกันด้วย ถามว่าจะหาเจอไหมไม่ต้องห่วงแค่ทุกคนมาที่เกตูนกกดไป wecomics นะจ๊ะย้ำว่า wecomics ไม่ใช่เว็บตูนนะคะ กดรูปแว่นขยาย กดสิเธอแล้วก็กดค้นหาแล้วก็กดชื่อเรื่องที่กดชื่อเรื่องเจ้นะ ถ้าใครไม่ขี้เกียจนี่นะ เรื่องนี้นั่นเอง กดไป นี่นะ โอเคทุกคนไปกดติดตามไปดูอะไรกันด้วยนะจ๊ะคลิปนี้มีแค่นี้แหละ ไปแล้วถุยไม่ใช่ คิดว่าจะพูดอะไรอีกก็ไม่รู้ โอเค เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เจ้คิดเอาเองครึ่งหนึ่งไปเอามาจากเรื่องอื่นที่เขาเคยทำแล้วครึ่งหนึ่งนั่นเอง ถ้าบางตอนมันซ้ำกับเนื้อเรื่องมันดูซ้ำๆก็ให้เข้าใจไว้ตรงนี้ด้วยนะ หรือถ้าใครไม่อยากเข้าไปใน wecomics นะ เดี๋ยวเจ๊จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ ทิ้งลิงก์เรื่องนี้ไว้ให้นะ โอเค เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ตรงอธิบายแล้วก็ตรงคอมเมนต์ด้วยนะสำหรับคลิปนี้มีแค่นี้แหละ ไปแล้ว ไปกดติดตามไปดูเรื่องนี้กันด้วยนะจ๊ะ อัพทุกวันพุธนะจ๊ะ